10 อาหารอร่อย ถ้าทานบ่อยอาจจะทำให้หน้าแก่ก่อนวัยอันควร มีอะไรไปดู ไม่ว่าคุณนะครับจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะครับ แต่ถ้าหากว่ามีใครเนี่ยมาทักคุณว่า พี่ทั้งที่จริงแล้วนะครับ คุณก็รู้ดีอยู่ว่าอายุของคุณเนี่ยน้อยกว่าคนที่มาทักคุณอยู่แล้วนะครับ เป็นใครนะครับก็ต้องเฟลกันทั้งนั้นแหละนะครับ ถึงแม้ว่าเรื่องรูปร่างหน้าตาเนี่ยจะมาจากกรรมพันธุ์ซะเป็นส่วนใหญ่ก็จริงนะครับ แต่ถ้าเรื่องผิวพรรณที่เหี่ยวย่นดูแก่ก่อนวัยที่แท้จริงนะครับ มันมาจากอาหารการกินและพฤติกรรมนะครับ การใช้ชีวิตประจำวันของคุณเนี่ย แทบทั้งสิ้นเลยนะครับ วันนี้นะครับผมนะครับรัฐพลนะครับก็เลยอาจจะขอออกมาเตือนทุกคนนะครับ ถึงอาหารที่ทำให้หน้าแก่หน้าเหี่ยวก่อนวัยอันควรเนี่ยขอบอกเลยนะครับว่าเป็นอาหารที่ทุกคนเนี่ยต้องทานเป็นบ่อยๆอยู่แน่นอนเลยนะครับ ก่อนเข้าสู่เนื้อหานะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อาหารอันดับแรกเลยนะครับ นั่นก็คือน้ำตาลหรืออาหารที่มีรสหวานจัดนั่นเองนะครับ แน่นอนนะครับน้ำตาลนะครับถ้าถูกใส่ลงไปในอาหารหรือของหวานเนี่ยหรืออาจจะเป็นเครื่องดื่มก็ได้นะครับทำให้รสชาติเนี่ยดีขึ้นแบบผิดหูผิดตาเลยนะครับแต่ถ้าหากรับประทานอาหารที่มีปริมาณน้ำตาลมากๆนะครับจะทำให้เซลล์ผิวของเราเนี่ยเสื่อมสภาพนะครับทำให้ขาดคอลลาเจนเพื่อความสดใสเปล่งปลั่งผิวหนังของเราเนี่ยจึงเหี่ยวย่นนะครับและขาดความยืดหยุ่นนั่นเองนะครับ 2. แอลกอฮอล์นะครับเพราะแอลกอฮอล์นะครับจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยสูญเสียน้ำไปเป็นจำนวนมากนะครับถ้าเราสังเกตดูดีๆนะครับว่าคนที่ดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยจะลุกไปเข้าห้องน้ำอยู่บ่อยๆใช่ไหมนอกจากนี้นะครับแอลกอฮอล์นะครับยังทำให้ตับของเราเนี่ยพังด้วยนะครับหรือที่เราอาจจะรู้ดีกันว่านั่นคือ ตับแข็งนั่นเองนะครับคือตับนะครับจะต้องทำหน้าที่อย่างหนักนะครับในการกำจัดของเสียเนี่ยออกจากร่างกายนะครับหากตับของเรานะครับสุขภาพไม่ดีนะครับก็จะสะท้อนออกมานะครับถึงผิวหนังที่มีสีสันเนี่ยไม่สดใสนะครับไม่ขาวอมชมพูแต่จะหมองคล้ำและเหี่ยวย่นนั่นเองนะครับ 3. คาเฟอีนนะครับเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนอย่างเช่นพวกชากาแฟ น้ำอัดลมนะครับน้ำอัดลมนะครับมีทั้งน้ำตาลและคาเฟอีนเลยทีเดียวนะครับมีสารอะดรีนาลีนที่ทำให้ร่างกายเนี่ยตื่นตัวก็จริงนะครับแต่ในทางกลับกันนะครับก็ทำให้ผิวหนังของเราเนี่ยเหี่ยวย่นขึ้นอีกด้วยนะครับนอกจากนี้นะครับคาเฟอีนเนี่ยยังดูดซึมวิตามินและแร่ธาตุนะครับที่จำเป็นต่อการบำรุงผิวพรรณของเราเนี่ยออกจากร่างกายของเราอีกด้วยนะครับ 4. ไขมันไม่อิ่มตัวไขมันทรานส์นะครับนอกจากจะทำให้อ้วนง่ายเนี่ยผิวเป็นเซลลูไลท์แล้วหรือผิวเป็นมะกรูดเนี่ยนะครับไขมันทรานส์นะครับยังทำให้ผิวของเราเนี่ยไวต่อรังสี UV มากยิ่งขึ้นนะครับและแน่นอนนะครับว่าผิวของเราเนี่ยก็จะถูกแสงแดดอันร้อนแรงในบ้านเราเนี่ยทำร้ายได้มากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับทั้งยังขาดความนุ่มชุ่มชื้นนะครับและริ้วรอยนะครับทำให้เราเนี่ยดูแก่ก่อนวัยด้วยนะครับ 5. อาหารรสเค็มนะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมูแดดเดียวหรือเนื้อหมูหมักหรือแครกเกอร์โรยเกลืออย่างเงี้ยนะครับหรืออาจจะเป็นอะไรก็ตามนะครับที่มีรสเค็มจัดนะครับก็จะมีปริมาณโซเดียมที่มีอยู่เยอะอยู่แล้วนอกจากนะครับจะทำให้คุณเนี่ยตัวบวมแล้วนะครับยังดูดซับน้ำออกจากร่างกายของเรานะครับทำให้เราเนี่ยมีผิวหนังแห้งกร้านนะครับและเหี่ยวย่นง่ายนั่นเองนะครับใครนะครับที่ชอบทานอาหารรสเค็มเนี่ยถ้าไม่อยากแก่ก่อนวัยเนี่ยก็ให้ลดปริมาณลงนะครับ 6. อาหารแปรรูปแช่แข็งอาหารกระป๋องนะครับไม่ว่าจะเป็นปลากระป๋องผักดองกระป๋องอาหารกล่องแช่แข็งไส้กรอกแฮมเบคอนบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับนอกจากจะมีรสเค็มและโซเดียมสูงแล้วนะครับยังมีสารในกลุ่มซัลไฟต์นะครับที่มาในรูปแบบของสารกันเสียนะครับแต่งกลิ่นและรสสังเคราะห์และวัตถุกันอาหารเหม็นหื่นสังเคราะห์นะครับที่เข้าไปกระตุ้นผิวเนี่ยให้เกิดการอักเสบนะครับและริ้วรอยถามหาวัยอย่างแน่นอนนะครับ 7. อาหารปิ้งย่างนะครับโดยเฉพาะพวกหมูกระทะนะครับเนื้อย่างอาหารทะเลย่างอะไรพวกนี้นะครับโดยเฉพาะตามร้านบุฟเฟ่ต่างๆนะครับจะพบสารไฮโดรคาร์บอนในส่วนที่ปิ้งย่างจนไม่เกรียมเนี่ยนะครับเกิดเป็นสารอนุมูลอิสระนะครับทำลายผิวให้เกิดริ้วรอยได้ขาดความตึงกระชับและความเปล่งปลั่งสดใสนะครับผิวหมองคล้ำลงอย่างน่าตกใจเลยนะครับ 8. เครื่องดื่มชูกำลังนะครับนอกจากเครื่องดื่มชูกำลังต่างๆนะครับจะไม่ดีต่อร่างกายในแง่ที่มีทั้งคาเฟอีนและน้ำตาลสูงอยู่แล้วนะครับซึ่งทั้งสองอย่างนี้เนี่ยก็ทำให้แก่ลงเหมือนกันนะครับนอกจากนี้นะครับยังทำลายสารเคลือบฟันของเรานะครับทำให้ฟันเหลืองผุ ก่อนนะครับได้ง่ายอีกด้วยนะครับ 9. อาหารทอดนะครับอาหารทอดนะครับมีปริมาณไขมันสูงนะครับนอกจากจะทำให้อ้วนแล้วนะครับยังทำลายคอลลาเจนใต้ชั้นผิวหนังของเรานะครับส่งผลทำให้ผิวหนังของเราเนี่ยเหี่ยวย่นนะครับไม่สดใสเปล่งปลั่งอีกด้วยนะครับ 10. อาหารที่ใส่สารให้ความหวานแทนน้ำตาลนะครับเพราะน้ำตาลเทียมนะครับเช่นแอสปาร์แตมนะครับจะส่งผลทำให้เกิดอาการปวดหัวปวดข้อนะครับและทำให้เราเนี่ยอยากน้ำตาลมากขึ้นจึงนะครับวนกลับไปที่ข้อแรกอีกครั้งนั่นก็คือน้ำตาลนั่นเองนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยห้ามกินเลยทีเดียวนะทุกสิ่งทุกอย่างที่กล่าวมานะครับสามารถกินได้นะแต่อยากให้กินในปริมาณที่น้อยๆนะครับถ้าเลี่ยงได้เนี่ยก็ให้เลี่ยงนะครับเพื่อผิวพรรณอันสวยงามของเรานะครับและเพื่อสุขภาพที่ดีขึ้นของคุณด้วยนั่นเองนะครับโอเคนะครับหากใครชื่นชอบเนื้อหานี้นะครับ10 อาหารอร่อยถ้าทานบ่อยเนี่ยทำให้หน้าแก่ก่อนวัยอันควรนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์นะครับและกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ